พี่นนท์อุตสาหกรรมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอุตสาหกรรมบันเทิง
โอ้ <laughs>
ในฐานะรองนายกสมาคมของเรา
เอ่อผมคิดว่า เป็นไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกันครับทีละเล็กทีละน้อยครับค่อยๆก้าวไปผมรู้สึกว่าน่าจะต้องใช้เวลาอย่างเร็ว ห้าปี แต่อย่างช้ามากๆยี่สิบ ห้าถึงยี่สิบปีครับผมก็แต่มันมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีด้วยมันเป็นเรื่องของความแบบความคุ้นชินความวางระบบมากมายอะไรอย่างเงี้ยการหว่านเมล็ดพวกไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทรัพยากรทั้งหลายให้มันเซ็ตเข้าที่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ใช้ใช้เวลา
มันมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่า เอ่อตอนที่ผมอยู่ในคุกอะไรอย่างเงี้ยเราเราเรารู้สึกว่าเราก็เห็น การที่เขาประชุมกันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเออมันแล้วโปรเจกต์ใดๆที่พี่ๆอนุกรรมการทุกท่านที่ทำงานอยู่วงการบันเทิงนี้อยู่แล้วเสนอเข้ามาก็มาจากคนที่มีความรู้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าเออมัน
อืม อืม
practical จริงๆครับ
ปัญหาส่วนมากมันมันมาจากอะไร ที่มันทำให้
ก็คือยังคือก่อนหน้านี้มันอาจจะยังไม่มีการได้รับสนับสนุนมากกว่าครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการดึง ผู้คนจากทุกเหล่า มามารวมหัวกันจริงๆเพื่อเพื่อบอกถึงปัญหาและหาวิธีการแก้ไขอย่างจริงจังตอนก่อนหน้านี้มันเหมือนแบบมีปัญหาแต่ว่าไม่ได้รวมตัวกันก็เหมือนบ่นอย่างเดียวบ่นอย่างเดียวบ่นอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงๆจังๆสักทีนึงแต่ตอนนี้มันเหมือนมันเริ่มไปในทิศทางนั้นแล้วครับผม
อืม อืมอืม
ขออนุญาตถามถึงปัญหาหลักๆที่ตอนนี้ที่พี่นนท์แบบ ยกตัวอย่างได้ไหมว่ามันคือยังไงบ้าง
เอาเช่นเช่นถ้าเอาถ้าเอาอย่างชัดเจนที่สุดก็เอาอย่างเรื่องพรบภาพยนตร์
อ่า
ที่ที่ที่ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วเช่นอ่ะมันมีเรื่องเซ็นเซอร์เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้มันก็คือกำลังแก้ไขกำลังทำให้มันเป็นไปตามที่คนในคนในอุตสาหกรรมเนี่ยเห็นว่ามันสมควรอันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยหรือก่อนหน้านี้ไม่มีไม่มีทุนการช่วยการช่วยเสริมเสริมการผลิต
อืม
ตอนนี้ล่าสุดก็มีการอนุมัติงบบางส่วนไม่ว่าจะเป็นงบ pre production ก็คือช่วงพวกเขียนบทหรืองบ production หรืองบ post production ก็มีคืออ่ะโอเคอาจจะไม่ได้มากมายสักทีเดียวแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ดีกว่าไม่มีและในอนาคตถ้ามันผลตอบรับมันดีขึ้นเรื่อยๆงบนี้เท่าที่ผมทราบมาครับตามตรรกะของมันเนี่ยมันก็จะถูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
ใช่
ก็ถือว่าได้เป็นการช่วยเหลือ
ใช่ครับ
เหมือนกันในการแบบ
ใช่ครับ
ทำผลงาน
ใช่ครับไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อแบบไหนหรือมาจากที่ไหนวัยอายุวัยอายุเท่าไหร่แต่มันแต่มันก็จะมีบางบางกองทุนที่ ผมไม่รู้ว่าผมผมใช้คำว่าก็ถูกหรือเปล่าไม่ว่ากองทุนหรืองบอะไรสักอย่าง มันอาจจะมีบางเงื่อนไข
อืม
แต่ละกองทุนนั้นๆอันนี้ก็ต้องไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับผม
เออแต่แต่เชื่อว่าแบบว่าวงการอุตสาหกรรมแบบภาพยนตร์การถ่ายทำอะไรของไทยมันมันอัปเกรดขึ้นไหม
ผมมั่นใจมากๆเลยว่าถ้าไปในเพจซิ่งนี้นะ
อืม
ไม่รู้จะเร็วจะช้าแต่อย่างน้อยอ่ะมันมันจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนครับเพราะว่า เราเห็น passion ของพี่ๆทุกคนที่มีความรู้และอยากจะช่วยจริงๆหรืออย่างล่าสุดโปรเจกต์ล่าสุดเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือ เอ่อ Bangkok Film Festival ที่ไม่ได้มีมา
ค่ะ
สิบหก ปีแล้วเนี่ยก็กลับมาจัดใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างมันค่อยๆเป็นค่อยๆไป
โอเคล่ะด้วยความที่สถานการณ์บ้านเราช่วงนี้ทั้งการเมืองสังคมเศรษฐกิจพี่นนท์เราเป็นดารารุ่น Gen Z อะไรเงี้ยพี่นนท์มองหาบ้านเรายังไงบ้างอยากให้ไปในทิศทางไหนช่วยสนับสนุนอะไรบ้างมากกว่านี้ไหม
เออผมว่าตอนนี้ก็อยากให้มันราบรื่นอะเนาะแต่มันก็อาจจะไม่ไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นทีนี้ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาเนาะคือผมก็ขอขอตอบแบบกลางๆแล้วกันเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับอนุกรรมการทุกท่านเลยเนี่ยผมพูดตามตรงเลยว่าผมมาความรู้น้อยที่สุดเลย
อืม
ผมความรู้น้อยที่สุดเลย ถ้าเกิดได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นคุณชาดำหรือว่าอนุหลักๆเนี่ยผมรู้สึกว่า ทุกท่านจะให้ความรู้ได้ดีกว่าผมเยอะมากๆครับผมแต่ผมก็เหมือน ทำหน้าที่การเป็นกระบอกเสียงให้ได้ สุดความสามารถอย่างเท่าที่ตัวเองทำได้แล้วกันว่าเออจริงๆอ่ะมันไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะ Impact เนี่ยมันจะไม่ได้เห็นเร็วๆนี้หรอกถ้าพูดตามตรงเพราะว่า มัน เราไม่ได้ต้องการสร้างผลงานนานๆทีสิบเรื่องมีคุณภาพสักหนึ่งเรื่องเราต้องการสร้างสมมุติสร้างร้อยเรื่องเราเราอยากให้มันมีคุณภาพสักหกสิบเจ็ดสิบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับมันถึงจะผลักไปได้ครับแต่สิ่งพวกนี้มันต้องทำให้
อืม
ที่เขาชอบใช้คำว่าแต่ต้องไปด้วยกันทั้งองคาพยพอะครับ
อ่า
มันไม่ได้แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งเพราะและฉะนั้นการที่จะส่งเสริมให้ทุกๆด้านมันไปด้วยกันจริงๆอะมันใช้เวลามากๆ
อืมในปีที่ผ่านมาหลายคนก็แบบว่าเออหนังเห็นหนังไทยแบบไปคว้ารางวัลไปแบบได้รับความชื่นชมต่างประเทศเยอะอะไรเงี้ยหลายคนเลยมองว่าเอ๊ะเสียดายเพราะว่าอุตสาหกรรมเรามันน่าจะแบบไปสู้ระดับต่างประเทศได้เยอะกว่านี้อะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ ใช่ใช่ก็เป็นเรื่องจริงครับแต่ว่าก็มีหลายๆเรื่องที่อย่างล่าสุดเรื่องของเอ่อที่พี่ใหม่ดาวิกาเล่นเนาะ
อ่าพี่ใช้ได้ค่ะ
พีชค่ะก็ไปได้รับรางวัลมาไปเข้าไปเข้าชิงที่งานมาแล้วผมรู้สึกว่าก็นี่ไงคือมันเป็นบทพิสูจน์แล้วว่า ถ้าเรา เอ่อก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้รับสนับสนุนสนับสนุนขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดขนาดเราไม่ได้รับการสนับสนุนขนาดนั้น แล้วเรายังทำได้ขนาดนี้ถ้าเรารับการสนับสนุนที่จริงจังและ มันไปกันเยอะมากๆมันจะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็หวังว่าในอนาคตให้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นถ้าเราได้รับการสนับสนุนที่มันดีขึ้นกว่านี้
ผมผมมองว่าไม่ใช่ดีขึ้นผมมองว่าตอนนี้มีเริ่ม เริ่มสนับสนุนแล้วผมมองว่าต้องต่อเนื่อง
อืม
ถ้าไม่ต่อเนื่องมันก็มันก็เหมือนทำมาแล้วก็หยุดทำมาก็หยุดมันก็มันจะไม่มี
อืม
มันจะไม่สามารถสร้างวงจรที่แข็งแรงได้อะ
การที่ต่างชาติเขามาลงทุนหรือว่ายกกองมาถ่ายทำที่ประเทศไทยพี่นนท์มองว่ามันเป็นผลดี
ผลดีเรื่อง ผลดีเรื่องอันหนึ่งคือเรื่องชื่อเสียงเรื่องความน่าเชื่อถือว่าโอเคระบบบ้านเราเออมันมันให้มันให้ความอำนวยการสะดวกเขานะเพราะฉะนั้นมันก็แล้วมันก็จะส่งต่อมาเรื่องของรายได้
อืม อืม
ว่าเออเขามาลงทุนในบ้านเราเพราะว่าเวลาเขายกกองมาถ่ายเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการจ่ายเข้าประเทศเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เชื่อมโยงกันหมดครับ
แล้วพอหนังฉายออกไปอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวเห็นเนาะเขาก็เข้ามาเที่ยวในประเทศเรามากมากยิ่งขึ้น
ก็มีส่วนครับทุกอย่างมีส่วนหมด
ตอนนี้งานเรื่องของสมาคมนักแสดงเป็นยังไงบ้าง
จริงๆตอนนี้ก็จะยังมีมีทำโปรเจกต์เล็กๆเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็น monologue หรือว่าเพื่อสร้างความตระหนักเนาะว่าแบบการเป็นนักแสดงจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นอย่างนี้มามันเป็นอย่างนี้นะมันอาจจะไม่ใช่ความเชื่อแบบโอ้ลงไปเต็มร้อยเพื่อแล้วแบบสุขภาพจิตไม่ดีอันเนี้ยก็ไม่ถูกไม่ควรหรือว่าล่าสุดเอ่อก็จะเป็นเรื่องของแบบไป co กับโอฟอร์สเพื่อสร้างเอ่อ วิดีโอเพื่อเสริมสร้างความความรู้เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาได้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นอย่างนั้น
โอเคขอบคุณค่ะพี่นนท์
ขอบคุณครับขอบคุณ
นนท์เกิดนะ